ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคนนะคะ นี่ค่ะ ใครส่งอะไรมาให้ยายเอ่ยบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะ โอ้ จากพี่สัน จากพี่สันของยายจำลองค่ะ พี่สันของค่อยซื้ออีหยังมาให้ค่อยดีอยากหูจักดีเนาะ คุณ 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 คุณยายจำลองเดินกระใส จาหน้าซองนะคะ นี่เบิ่งเอาเด้อ บ่ได้ขี้โกงได้ ก็จะเปิดดูก่อน ว่ามันคืออะไร แกะเขา ลำบากแท้ ตกซะ ตกปอกหลด อืมบ่มีผู้ช่วยในจังซี่แล้วเนาะ ไม่ได้ตั้งกล้องเอามือจับเอา กาแฟโอเค โอเค stop แลน เข้าใจแล้ว ว่าเป็นกาแฟนะคะ เป็นกาแฟกาแฟ เป็นกาแฟ เป็นกาแฟแล้วคุณพี่ฉันของคอย จาหน้าซองคือบักบูม <laughs> จาหน้าซองคือ บอสบูม บอสบูมเอ้ย ถึงเลยเด้อบอสบูม กาแฟหกกล่องจากพี่สันของค่อย ให้น้องยุ้ยสองกล่องพี่สันสั่งมาแล้ว นอกนั้นก็คุณยายกินเรียบค่ะ คุณสันคะ ถึงมือคุณยายแล้วเด้อกาแฟค่ะ กาแฟ กาแฟนะคะ ถึงแล้วนะจ๊ะสุดหล่อของคุณยายจำลอง คนโก้สุริโยตอนนี้ก็จะชงกินเลย ไม่ต้องนอนไลฟ์สดเบิดคืน โอเคเนาะ รักและคิดถึงคุณสันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกกล่องทำไมไม่เอาให้เต็มเลยวะนี่ นี่ หกเจ็ดแปดกล่องพอดีเต็ม เฮ้ยใช่ป่าวะใช่เก้ากล่องพอดีเต็ม ยุ้ยมันไม่กินกาแฟ เดี๋ยว ดูก่อนว่ามันจะเอาเปล่า มันไม่เอาก็กินมันเอาก็ให้ถามมันพรุ่งนี้ เพราะเขาไม่ได้กินกาแฟเด้อคุณสันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณคุณ คุณสันของค่อยด้วยค่ะ ขอให้คุณสันของค่อยจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บและอย่าจน เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานของเจ้าแต่ยายจะเป็นร่มโพร่มโพล่มไทรให้เจ้า <laughs> ไปไหนมาไหนก็ให้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงนำไปคุ้มครองเจ้าเด้อหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อคุณสันของค่อยเอ้ย ได้ยินละบอ ยายอวยพรให้เจ้านี่นา ขอให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง แม้ศัตรูจะมาก้ำกายก็ขอให้ ไปไกลๆค่ะ อย่ามาก้ำกายถึงชีวิต อืม เด้อ คุณสันของคุณยายเด้อ โอเค สต็อปแลนประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ส่งกาแฟให้ยายรับประทาน เพื่อสุขภาพนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ thank you บ๊ายบาย รักเด้อ จุ๊บจุ๊บไปแล้ว อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย